สวัสดีค่ะ มาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะ กับฟ้าขายรถมือสองวันนี้ เจอกับไฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ฟ้าจะมารีวิวน้องคันนี้เลยนะคะ น้อง ฮอนด้าBrio หนึ่งจุดสอง V Amaze นะคะ ปี สิบสาม เลขไมล์แสนต้นเท่านั้นนะคะ เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะคะ พี่นะ ไมล์แท้ไมล์เดิมพี่เอารถไปเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ เอารถไปเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ น้องคันนี้ปี สิบสาม จะได้สีดำรอบคันสีเดิมโรงงานนะพี่นะ เลขไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนพี่เอารถไปเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ ฟ้ากล้าการันตีตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะน้องคันนี้นะสี่สูบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี เก้าสิบแรงม้านะ น้องคันนี้พี่ๆที่พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่นะคะ รีบติดต่อหาฟ้าด่วนๆเลยนะคะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทน้องคันนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละรายละเอียดตัวรถน้องคันนี้กันเลยนะจ๊ะนี่ไฟแท้เดิมโรงงานนะพี่นะ เดิมๆของโรงงานนะ ไม่แตกไม่ร้าวนะพี่นะสวยงามเลยนะคะ กระจังหน้าสวยๆสองเส้นนะพี่นะ สีโครเมียมนะ ป้ายแบรนด์โลโก้เดิมโรงงานเช่นกันเลย พี่จะได้ป้ายทะเบียนนี้ไปใช้เลยนะคะ หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งนะ กรุงเทพมหานคร ป้ายทะเบียนนะคะ สวยมากเลยนะคะ เลขทะเบียนเขาแบบแจ่มๆเลยนะคะ น้องคันนี้นะ อ่า มาดูในส่วนของล้อคันนี้กันเลยนะคะ น้องคันนี้จะได้เป็น อ่า เป็นล้อนะคะ ล้อจะได้ของปี เดี๋ยวฟ้าเช็คนิดนึงนะจ๊ะ เช็คนิดนึงนะคะ ปี สิบเก้า นะคะ สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ปี สิบเก้า นะล้อนะคะ ยังใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่งเลยนะคะ ถ้ามันเสื่อมหรือยังไงนะคะ ฟ้าเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ฟ้าเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะจ๊ะน้องคันนี้นะคะอ่ารอบคันนะพี่นะ รอบคันไม่มีแบบว่ารอยบุบรอยช้ำไม่มีนะคะ รอยลักยงรอยลักยิ้มเช่นกันเลยไม่มีให้เห็นเลยนะจ๊ะน้องคันนี้นะคะ สภาพเดิมๆของโรงงานเลยนะจ๊ะทุกชิ้นทุกส่วนนะ นี่คิ้วกันศาสตร์เดิมของโรงงานเช่นกันเลยนะคะอเมสนะคะพี่นะสวยงามเลยนะคะสำหรับน้องคันนี้นะคะ ปี สิบสาม นะเลขไมล์แสนเดียวเท่านั้นนะพี่นะไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะคะ นี่ ไฟเลี้ยวกระจกข้างนะคะ นี่เดิมๆของโรงงานเช่นกันเลยนะจ๊ะนะแล้วก็กระจกเดิมของโรงงานเช่นกันเลยนะพี่นะเห็นไหมจ๊ะเดิมของ Honda นะน้องคันนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในตัวรถกันเลยนะ มาดูในส่วนของด้านในตัวรถนะนี่เป็นไงคะ พี่จะได้แบบว่าสีแบบสีครีมนะ เป็นสีครีมนะ เป็นสีครีมตัดกับสีนี่ สีแบบว่า สีลายไม้นะพี่นะ สีน้ำตาลนะ ออกสีน้ำตาลนะ สวยงามมากน้องคันนี้นะคะ พี่จะได้เป็นเกียร์กระปุกนะ น้องคันนี้จะเป็นเกียร์กระปุกนะ พี่ขับรถเป็นไหมพี่นะ พี่เอ่อฟ้าฟ้าขับเกียร์กระปุกไม่เป็นนะพี่นะ พี่พี่ท่านไหนที่ขับรถเกียร์กระปุกเป็นนะพี่นะ ฟ้าแนะนำน้องคันนี้เลยนะ สภาพแบบแจ่มๆเลยนะ สภาพยังอยู่เดิมของโรงงานเลยนะคะ เจ้าของเดิมเขาเขาใช้งานแบบประหยัดสุดประหยัดสุดๆเลยนะคะ น้องคันนี้นะ ในส่วนของเบาะนะคะ จะได้เป็นเบาะผ้านะพี่นะ เป็นเบาะผ้านะสวยงามเลยนะคะ ยังอยู่เดิมๆของโรงงานเลยนะคะ ดูแบบสะอาดเรียบเงามากนะคะพี่นะ เบาะผ้าสะอาดมากน้องคันนี้นะคะ โอ้โห สวยงามเลยนะคะ นี่พวงมาลัยสามก้านสวยๆ สีโครเมียมตัดกับสีดำนะคะ สวยมากน้องคันนี้นะคะ หุ้มด้วยหนังนะคะ น้องคันนี้นะจ๊ะนี่สภาพนะคะ สวยงามเลยนะคะ โดยรวมนะคะ เดี๋ยวฟ้าขออนุญาตนั่งนะคะ ขออนุญาตนั่งนิดนึงนะคะ นี่นะคะ โอ้โห สวยงามนะพี่นะ เอาจริงๆนะ พี่มาดูตัวรถได้เลยนะคะ มาดูที่บริษัทฟ้าได้เลยนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะ ทักมาสอบถามฟ้าได้เลยนะจ๊ะ นี่ยังอยู่เดิมๆเลยนะจ๊ะ สภาพการใช้งานนะคะ ทุกอย่างนะคะ ยังอยู่เดิมๆเลยนะจ๊ะ มาในส่วนคอนโซลหน้านะพี่นะนี่ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนใดๆเลยนะพี่นะ ยังดูแบบสะอาดเรียบเงาแบบนี้เลยนะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ สวยๆเดิมๆของโรงงานเลยนะคะ อ่า ด้านบนนี้นะพี่นะ เช่นกันเลยนะคะ สะอาดเรียบเงานะคะ สวยๆนะคะพี่นะ ฝั่งนี้ก็เช่นกันเลยนะคะ สะอาดสะอาดแบบนี้นะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนเลยนะจ๊ะน้องคันนี้ มาในส่วนของด้านหลังนะคะ ผู้โดยสารกันเลยนะคะ นี่นะคะ สะอาดเรียบเงานะ จะได้เป็นเบาะผ้าเช่นกันเลยน้องคันนี้นะคะ สวยงามเลยนะพี่นะ นั่งสบายมากไม่ปวดหลังอย่างแน่นอนนะคะ เบาะผ้าน้องคันนี้นะคะ ไม่ปวดหลังอย่างแน่นอนนะคะอ่าในส่วนของตรงกลางนี้นะพี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าขออนุญาตไปฝั่งนู้นนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะนี่ เอาลงได้นะพี่นะใส่แก้วน้ำได้สองแก้วเลยทีเดียวนะคะ วางแขนได้นะคะ พี่เดินทางไกลๆนะคะ เมื่อยแขนเนาะเอามันลงมานะคะ พี่เอาแขนวางได้เลยนะคะสะดวกสบายมากเลยน้องคันนี้นะคะอันนี้พับเก็บได้เลยน้องคันนี้นะ สวยงามมากเลยนะพี่นะด้านบนนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนเลยนะคะ สะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะคะ โอ้สุดยอดเลยน้องคันนี้นะคะ สภาพยังอยู่เดิมเลยนะจ๊ะ สภาพยังอยู่เดิมเลยนะจ๊ะอ่า มาในส่วนของด้านหลังกันเลยนะคะ ไฟแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะจ๊ะพี่นะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวน้องคันนี้นะคะนี่ ด้านหลังนะคะ เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ เรียบเรียบเงาเงาเลยนะจ๊ะ มาในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะ มาในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ น้องคันนี้นะ สภาพยังอยู่เดิมๆเลยนะคะ ตัวถังตัวเครื่องนะคะ ไม่มีการถอดออกไม่มีการสลับปรับเปลี่ยนใดๆอย่างแน่นอนนะคะ เดิมๆของโรงงานเลยนะจ๊ะพี่นะ สังเกตได้เลยนะคะ ยังมีจุดแต้มสีเดิมโรงงานยังอยู่ครบๆเลยนะคะ น้องคันนี้นี่จุดแต้มสีเดิมโรงงานยังอยู่นะจ๊ะยังอยู่นะจ๊ะห้องเครื่องนะคะ น้ำมันแห้งสนิทไม่มีรั่วซึมไม่มีไหลเยิ้มเลยนะขออนุญาตโฟกัสนิดหนึ่งนะคะขออนุญาตโฟกัสนะคะนี่ห้องเครื่องนะคะ แห้งสนิทน้ำมันไม่มีรั่วซึมไม่มีไหลเยิ้มนะจ๊ะจุดแต้มสีเดิมโรงงานยังอยู่เลยนะจ๊ะพี่นะคะ นี่สภาพนะคะ การใช้งานนะคะน้อยมากน้องคันนี้นะคะ รถสิบปีนะพี่นะ รถปีสิบสามนะ รถอ่าสิบเอ็ดปีแล้วนะพี่นะ การใช้งานถือว่าน้อยมากเลยสำหรับน้องคันนี้นะคะ พี่เหมาะสำหรับที่สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะขับแบบไปในเมืองนะพี่นะเหมาะมากเลยนะคะพี่นะ การใช้งานน้อยมากน้องคันนี้นะคะนี่น็อตเดิมไม่ขยับนะคะ เดิมๆของโรงงานนะจ๊ะนะเดิมๆของโรงงานเลยนะคะ น้องคันนี้นะ นี่นะคะน็อตเดิมไม่ขยับนะคะ เดิมๆของโรงงานเลยสำหรับน้องคันนี้นะคะสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบๆของโรงงานเช่นกันเลยน้องคันนี้นะพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่นะคะ รถสวยๆสักคันนะคะ รถที่แบบว่าขับรถไปในเมืองนะคะ รถแบบไปซื้อแกงนะพี่นะรถซื้อแกงนะพี่นะ คันนี้ไปได้เลยนะพี่นะ รถนะคะ ราคาถูกคุ้มๆเลยสำหรับน้องคันนี้นะคะพี่พี่ท่านไหนกำลังมองหาอยู่นะคะ รีบติดต่อหาฟ้ารีบโทรหาฟ้าด่วนๆเลยนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หรือพี่ๆ add ไลน์มาคุยกับฟ้ากันก่อนได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีเลยนะคะ อ่าร้านเรานะคะอยู่มีนบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะพี่เข้ามาในซอยนิดเดียวเองนะคะพี่นะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์นะจ๊ะนะ ร้านเรามีมากกว่า สี่ร้อย คันนะ มีเก๋งมีตู้มีกระบะมีเยอะเลยนะคะ พี่ๆอยากได้รุ่นไหนรุ่นอะไรนะคะ อยากดูรถแบบไหนนะพี่นะเม้นมาคุยกับฟ้าได้เม้นมาสอบถามกันได้เดี๋ยวฟ้าจะทำรีวิวให้รอบหน้านะจ๊ะอยากดูรีวิวรถรุ่นอะไรนะจ๊ะพี่นะ พี่เม้นมาบอกฟ้าได้นะ เดี๋ยวฟ้าจะรีวิวให้ดูนะคะพี่นะอ่าสุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามฟ้าด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของฟ้านะคะ หากฟ้าพูดผิดพลาดประการใดนะพี่ หรือให้ข้อมูลไม่ตรงนะพี่ฟ้าขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ